เช้าวันพฤหัสบดี ยายก็มานั่ง กินกาแฟ เสิร์ฟกาแฟให้พ่อบ้านกินอิ่มแล้วล่ะกะ ไปทำงานตื่นมาค่ำมา กินกาแฟชุ่มคอแต่เช้า ทำงานค่ำมาก็โอ้ยเมื่อยเด้ล่ะเรา เฒ่าแก่ไปนั่งเฝ้าคุมื้อแล้วเมื่อยได้ช่วงนี้นะ บ่เฮ็ดก็บ่ได้ ซื้อหั้นซื้อนี่ให้คุมื้อซื้อกับข้าวกับน้ำ วานนี้ซื้อยาอันสูบให้บ่วาน แบบอัน เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ ยาสูบอันไฟฟ้านะ สูบสูบอันเป็นกล้องเป็นกล้องนะ ซื้อให้พ่อแม่นอันหนึ่งให้เราอันหนึ่งวานนี้เราซื้อให้ ที่แรกที่แรกเราก็ซื้อยาซองเนาะอาทิตย์ละซองสองซอง มันเปลืองบาดนี้ แล้วก็ซื้อ บุหรี่ไฟฟ้าให้ละบาดนี้ก็ซื้อให้อัน อันเดสโมเล่เร็วๆแล้วสิว่าแหละ <laughs> เฒ่าแก่ก็ได้ เอ้ยดีเรายังบ่ซื้อเหล้าให้ลูกน้องกิน ก็ซื้อยาสูบไฟฟ้าให้ลูกน้องคนละอัน บ่แม่นอันหนึ่งแหละพ่อใหญ่มืดอันหนึ่งแหละ เราเห็นนั่น ผู้รับเหมาใหญ่นะ ผู้รับเหมาผู้รับเหมาใหญ่อันสูบยาห้ำตะกี้ก็สูบยาซองดอก ตะกี้เราก็สูบยาซองได้ช่วงอัน หนี้สินเพิ่มขึ้นมานี่แหละแล้วก็สูบยาห้ำเลยบ่ไหวเลย ค่าใช้จ่ายหลาย ค่าใช้จ่ายหลายเพิ่น รายได้เพิ่นยังคือเก่าอะนะ อดเอาสามปีก็เบิดดอกงวดรถก็ได้ กัดเขียวยุ่มดากไปแล้ว เดี๋ยวมันก็เบิด เบิดแล้วสำบายดอกบาด บ่สร้างหนี้สร้างสินดอกสร้างก็สิประมาณนั้นหมดงวด งวดมอเตอร์ไซค์พันสองพันอันนี้สร้างเดือนละสองหมื่นเลยยาย จ่ายงวดรถ สองคัน เดี๋ยวมันก็ผ่านไป นี่ ยายเอาเงินให้เราไปทำงาน แล้วก็ใส่มือหนึ่งร้อยหนึ่งแหละลูกชายแล้วก็ร้อยหนึ่งอะ โอนให้ต่างหากร้อยหนึ่งแล้วเอาน้ำพออีก ไปทำงาน ลูกเอ้ยบ่หาอยู่หากิน มันบ่มีความสุขได้ครอบครัว ตื่นมาก็ไปทำงานน้ำพอพูน พอพาเห็ดพาสางก็ไป เนี่ยมันได้มันสิมีความสุขก็เห็ดเอาล่ะ ความขยันเท่านั้นที่ชนะเอาใจเมียได้ แม่บอกให้ฟัง